Subaru Forester นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด 50 มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัว ball mount นะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานตัวนี้นะครับ จะไม่ยืดออกนอกตัวเหลือแค่บริเวณตรงนี้ ชุดปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟ 7 พินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟพาหลังนะครับ ชุดยึดแชสซีนะครับ ซ่อนอยู่ใต้ท้องรถทั้งหมดนะครับ ดาร์กเกียวด้านล่างกันบอลเมาส์ของเรา มีสปริงกันคานะครับกันหัวบอลหลุด โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ Subaru Forester ขอบคุณครับ